สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จมาแบ่งปันนะครับ องค์ละห้าร้อยบาท ราคาเดียวนะพี่องค์ละห้าร้อยบาทจำนวนสิบเอ็ดองค์นะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ หรือทัก ID line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะพี่ ย้ำนะพี่องค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับพี่ สนใจองค์ไหนก็ปิดตามเดี๋ยวตัวเลขได้เลยนะพี่ เดี๋ยวผมจะบอกทีละองค์นะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับ เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับพี่ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่ง ดูนะครับ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับ เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ดูนะครับ ผมเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อหามันๆเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ รายการต่อมาเป็นองค์ที่สามนะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ ดูนะครับ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ เนื้อหาก็เก่าเลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นรายการที่หกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ ด้านหลังจะมีตาวัดแบบนี้นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูครับ เนื้อหาเก่าๆเลยครับ อ่า อันนี้บางขุนพรหมนะพี่ แตกกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะพี่ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยครับ ด้านหลังจะเป็น อ่า มีตาวัดนะพี่ มีตาวัดแบบนี้เลยครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ ดูนะครับ โห ดูเนื้อนะครับ เก่าๆ มันๆเลยพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่ดูเนื้อครับ ตุบตับติดจังเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ คราบแป้งคราบเต้าหู้เต็มองค์เลยครับปะคราบแป้งคราบเต้าหู้เต็มองค์เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับพี่ดูครับ ดูครับ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับองค์ละห้าร้อยนะพี่ย้ำนะครับองค์ละห้าร้อยนะครับต่อมารายการที่แปดนะพี่จำจำเลขไว้ที่เดี๋ยวบอกผมส่งผิดนะพี่แต่ถ้ามีไลน์ก็ดีนะพี่ขอรูปทางไลน์ได้นะครับ ดูครับองค์นี้จะเป็นอ่าองค์ที่ แปดนะครับองค์ที่แปดนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดดูนะครับเก่ามากเลยนะครับเก่ามากเลยนะครับดูนะครับ เนื้อตุ๊บตับเลยจังเลยนะพี่เป็นองค์ที่แปดนะครับต่อมาองค์ที่เก้านะครับอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูครับ น่าจะใช่นะพี่เขาน่าจะเรียกพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ดูครับ พิมพ์ใหญ่ก็มีหลายพิมพ์นะพี่ก็เหมือนเจดีนะครับพี่มีหลายพิมพ์นะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับดูนะครับเนื้อหาแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นองค์ที่สิบนะพี่องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นอ่า อันนี้เป็นเกศชโยหกชั้นอกตลอดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์หกชั้นนะครับอกตลอดนะพี่หกชั้นอกตลอดนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับดูนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะครับต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะพี่อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่อันนี้จะมีเหมือนเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆมันๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับต่อมารายการที่สิบสี่นะพี่อันนี้ อันนี้นะ นะผมว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะพี่ไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับ โอ้โหดูโคตรเก่าพี่ดูนะครับ พี่ดูนะครับ เก่ามากเลยพี่ดูนะครับโอ้โห เก่าจัดเลยพี่องค์นี้นะครับเก่าจัดเลยครับ ดูครับเม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์นะครับเป็นองค์ที่สิบสี่นะครับ เก่ามากพี่องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่สิบสี่นะครับต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สิบห้าพี่ดูนะครับ นี่พี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับอันนี้เป็นองค์ที่สิบห้านะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับต่อมาองค์ที่สิบหกนะครับอันนี้ก็เป็นบางขุนพรหมนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์นอนนะครับเป็นพิมพ์นอนแบบนี้เลยนะครับดูนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ ดูนะครับพร้อมขึ้นคอเลยนะครับพี่พร้อมขึ้นคอเลยครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับต่อมาองค์สุดท้ายองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ดูนะครับองค์นี้ก็เก่ามากเลยนะครับดูนะครับ ดูเนื้อพี่เนื้อตุบตับดีจังเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับหมดแล้วนะพี่ พี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ID line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับย้ำนะพี่องค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม